กรณีดีเจมะตูมที่ติดเชื้อโควิดโดยพบว่ามีการจัดปาร์ตี้วันเกิดที่โรงแรมบันยันทรี ย่านสาทรซึ่งล่าสุดตำรวจกำลังพิจารณาในความผิดตามพรบควบคุมโรคและพรกฉุกเฉินในการควบคุมโรคหากพบความผิดก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เบื้องต้นมีรายงานจากโรงแรมว่าพื้นที่ใช้สอยในร้านอาหารบนดาดฟ้ามีประมาณ 400 ตารางเมตร มีผู้มาใช้บริการในวันดังกล่าว 65 คนเฉพาะกลุ่มของดีเจมะตูมมี 14 คนและมีมาตรการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ และเว้นระยะห่างตามข้อกำหนด แต่หลังจากเวลา 21 นาฬิการ้านอาหารได้ปิดให้บริการกลุ่มของดีเจมะตูมได้เปิดห้องพักซึ่งเป็นห้องสูท 3 ห้องพื้นที่ใช้สอยรวม 351 ตารางเมตร พบมีคนมาร่วมงาน 14 คน แต่มีการเปิดเข้าออกห้องรวม 26 ครั้งทำให้ต้องขอความเห็นจากเจ้าพนักงานสำนักอนามัยก่อนว่าจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ นอกจากนั้นยังพบหลักฐานการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องพัก และมีหลักฐานการชำระเงินอยู่ด้วย ทำให้ต้องสอบสวนต่อว่าทางโรงแรมจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับกลุ่มผู้ใช้บริการได้อย่างไร